ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันสุดท้ายในชีวิตข้าราชการอย่างผม ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจมาเกือบค่อนชีวิต ความทรงจำอันล้ำค่า สิ่งที่ผมยึดเป็นแนวทาง และเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมก้าวไปทำงานทุกครั้ง แม้จะเหนื่อยยากลำบาก การเป็นข้าราชการ ต้องเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ แบบอย่างในการทำงานจากในหลวง ทำให้ผมเข้าใจคำว่า เจ้าคนนายคนอย่างแท้จริง